Each sunrise brings me back to you, back to what we always knew. Simple moments.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขายของ ใน จังหวัดทตโตรินะครับ เป็นร้านขายของ ที่ระลึกนะครับ แล้วก็เป็นพวกผักผลไม้ทางการเกษตรนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นร้านลักษณะนี้จะมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ ร้านที่เขาทำไว้เพื่อขายของฝากประจำจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีพวกผักผลไม้ดอกไม้วางขายด้วยนะครับ ที่จังหวัดทตโตริก็มีผลไม้อร่อยค่อนข้างเยอะนะครับ ขนมส่วนใหญ่ก็ไม่แตกต่างนะสำหรับขนม ที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจังหวัดไหนก็จะเป็นขนมที่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ชื่อหรือว่ากล่องที่ใส่บรรจุภัณฑ์ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ด้านนี้จะเป็น มีเขากวางนะนี่เขากวางเขากวางนะเขากวาง อากาศที่นี่ยังหนาวเย็นนะครับ พูดผิดพูดถูกบ่อยมาก ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่นี่อุณหภูมิยังอยู่ที่ 3-4 องศานะครับ ถึงแม้จะเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนานะครับ อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นอยู่นะครับ ที่จังหวัดทตโตริ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้นะทำเป็นรถไฟนะครับ ก็ ร้านขายของชำร่วยที่ญี่ปุ่นทำค่อนข้างจะสวยและน่ารักนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะครับ แล้วก็ของกินนะครับนั่นเป็นเครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกมันฝรั่งแครอทแล้วก็หัวหอมนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนผัก ผลไม้จะออกมาค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับ อีกแค่เดือน 2 เดือนเนี่ยก็จะมีผลผลิตทางการเกษตรออกมาเยอะกว่านี้นะครับ โซนนี้น่ารักเลยนะครับ ขนมของฝากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นขนมถั่วนะถั่วดำถั่วแดงอะไรประมาณนี้นะ คนที่เคยมาเที่ยวญี่ปุ่นก็จะรู้เลยว่านี่เป็น signature ของคนญี่ปุ่นเลยขนมโบราณญี่ปุ่น ขนมโมจิไส้ถั่วถั่วดำถั่วแดง <laughs> ก็อร่อยนะ กินมากไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นเบาหวานขึ้นนะครับ สวยงามครับ นี่ก็เป็นขนมข้าวเกรียบนะครับ นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็น หัวไชเท้านะครับ ตรงนี้เป็นขิงนะครับ ถุงละ350 เยนนะครับ ก็ยังมีส้มขายอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นไข่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะขายพวกผักนะครับ ตรงนี้จะเป็นของชำร่วยนะที่ทำมาจากหินนะครับ น่ารักมุ้งมิ้ง ตามสไตล์คนญี่ปุ่นนะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ก็เป็นตู้ที่เราหยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็กดเมนูนะครับ ว่าเราจะเลือกเอาเมนูไหนนะครับ ด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ และทั้งหมดนี้คือร้านค้าใน จังหวัดทตโตรินะครับ ร้านค้าที่เขาขายของชำร่วย แล้วก็ ขายของฝาก แล้วก็ขายผักผลไม้นะครับ ซึ่งมีทุกจังหวัดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมทักจาก tux story ขอบคุณครับ
Each sunrise brings me back to you, back to you. Gentle breeze upon your skin as we share this moment here. All the world fades far away when you help me see so clear. Each sunrise brings me back to you, back to what we always knew. Simple moments, pure and true. Each sunrise brings me back to you.